สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์อยู่ที่วัดป่านาคำนะครับ ขึ้นตำบลจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเดิมทีวัดแห่งนี้ผมเคยได้มาศึกษาเรียนรู้เรื่องของศาสตร์พระราชา ซึ่งมีพระอาจารย์สุภาพพุทธวิริโยที่เป็นพระอาจารย์ให้ความรู้กับผมในเรื่องของหลุมพอเพียงนะครับ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องการทำน้ำตกจากเส้นฟางสร้างฝันซึ่ง พระคุณเจ้าทรงพระคุณเจ้าได้ให้ความรู้เกี่ยวกับลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็สามารถทำ โดยการทำออกมาสวยงาม แต่ว่าใช้ต้นทุนเพียงน้อยนิดเองนะครับ อยากจะเอาคลิปนี้มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้เห็นว่าวิธีการอันชาญฉลาดนี้ทำยังไงให้ผลยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ พระอาจารย์ มหาสุภาพพุทธวิริโยซึ่ง คิดค้น ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเนี่ย พระอาจารย์ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ
เส้นฟางสร้างฝันปั้นศิลป์ เส้นฟางคือมันมาจาก ต่อยอดจากวิชาการเกษตร วิชาชีวิต เอามาสู่วิชาการ พัฒนาด้านที่อยู่อาศัย นี่คือเส้นฟางแทนที่จะไปเผาทิ้งแทนที่จะเอาไป แค่ห่มดิน เราก็สามารถเอามา ต่อยอด เอามาเป็นก้อนหินเป็นบ้านเป็นอะไรต่างๆได้ นี่เส้นฟางสร้างฝันคือคนทุกคนมีฝันแต่ปัญหาใหญ่ก็คืออีฝันเนี่ย มัน หมดไปกับกาลเวลา มันไปถึงฝัน ได้ด้วยเวลาที่ผ่านไปแล้วฝันนั้นก็หายไปฝันมันจะหายไปได้สองอย่างหนึ่งหายไปกับกาลเวลา สองหายไปเมื่อเราไปถึง แล้วส่วนมากเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่ง พอเวลาผ่านไปแล้วก็ท้อยังไงก็ไปไม่ถึงฝันของเราแน่ๆ ก็หายไปแต่อันเนี้ยฝันที่สร้างได้จริงอยากได้ก้อนหินทำก้อนหินอยากได้บ้านทำบ้าน แล้วก็อันที่สามก็คือปั้นศิลป์ ต้องมีหัวใจ ของความรัก ศิลปะ ไม่ใช่วิชาการแต่ศิลปะมันคือจิตวิญญาณที่มีอยู่ในทุกคน ครับว่าชอบศิลปะด้านไหน
ก็คือพระอาจารย์จะสื่อออกมาว่า ด้านหลังเนี่ยใช้ ปูนใช้เส้นฟางเป็นหลัก
ใช้เส้นฟางเป็นกากใยเหมือนไฟเบอร์
ครับแล้วก็
ในการยึดโยงเนื้อปูน
ครับ
ให้เข้ากัน
อันนี้เราใช้ทั้งหมดก็คือเป็นเส้นฟางเป็นหลัก แล้วก็มีปูนมีฟาง
มีปูนมีทรายมีปูนมีทรายแล้วมีฟางแค่ 3อย่าง
มีทราย นะครับมีอยู่ 3 อย่าง ครับแล้วก็สามารถจะทำตรงนี้ได้ ผมได้ยินมาว่าพระอาจารย์บอกว่าทั้งหมดเนี้ยเราใช้ต้นทุนที่ถูกมาก แต่ไม่ทราบว่าถูก
ถ้าเป็นราคาประเมินเนี่ยอยู่ที่ช่างในประเมินอันนี้เนี่ย1 ล้านบาท
1 ล้านบาทก็คือไม่ใช่แค่ตรงนี้ยาวไปถึงตรงนั้นถูกไหมครับ
1ล้านบาท ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้
อ๋อเฉพาะด้านเลย
หน้ากว้างประมาณ15เมตรเนี่ย
15 เมตร
แล้วก็สูงประมาณ3เมตรเนี่ย1ล้านบาท
1 ล้านบาทในการสร้างทำชั้นน้ำตกแบบนี้
น้ำตกไซส์แค่นี้นะฮะ น้ำตก แบบนี้แต่ว่า
ถ้าจ้างเขาถูกไหมครับ
ถ้าจ้างเขา แต่อันเนี้ยเราใช้วัสดุแค่10,000 บาท
คุณผู้ชมไม่ได้ฟังผิดนะครับก็คือ 10,000 บาทเนี่ยสามารถจะสร้างชั้นที่ทำให้มีน้ำตกตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด
10,000 บาท ใช่
อ่า
เนื่องจากว่ากลไกการทำน้ำไม่ใช่จะสูบน้ำเพื่อมาวนแล้วก็สนองความสนุกสนานสุนทรียภาพเท่านั้น
ครับผม
แต่วัตถุประสงค์ของน้ำตกอันนี้คือมันเป็นน้ำต้นทางจากภูผาสู่มหานาที
ครับผม
คือเราน้ำจากสระด้านล่างสุดซึ่งห่างประมาณ500เมตร
อ๋อ500 เมตร
สูบผ่านบั้งกระโบ
ครับ
กแล้วก็ที่มียอดของบั้งกระโบกเนี่ยสูงกว่าตรงนี้ประมาณ 3-4 เมตร
ครับผม
แล้วผ่านบั้งกระโบกแล้วก็น้ำก็จะไหลมา เมื่อมันสูงสูงกว่า ระดับน้ำข้างล่างเนี่ยต่ำกว่าแต่ปั๊มใส่บั้งกระโบกเนี่ยที่สูงกว่าประมาณ 3-4 เมตร ตรงนี้ต่ำกว่าน้ำก็จะมาผุดที่ยอดน้ำตกตรงนี้แล้วก็จะไหลลัดเลาะไปตาม ริมไม้ชายป่า ไปเรื่อย ผ่านพริกผ่านมะเขือผ่านตะไคร้ผ่านข่าผ่านอะไรต่างๆแล้วก็ ในนั้นก็จะมีน้ำปุ๋ย ไหลไป
มีปุ๋ยด้วย
จะทำให้เกิดน้ำปุ๋ย
อ๋อมีปุ๋ยด้วยครับผม
จุลินทรีย์ น้ำปุ๋ยจุลินทรีย์สูตรต่างๆใครมีสูตรเด็ดสูตรดีอะไรก็ว่าไป
ตอนนี้ผมสังเกตเห็นด้านหลังจะมีลูก
นะ
ออสอะไรบ้าง
นั่นคือระบบนิเวศเขาสมบูรณ์
ไม่แน่ใจนะครับก็ อ๋อครับผม
ออสกบออสเขียดออสคางคกออสเขียดตาปาดออสอะไรต่างๆสารพัดเขาก็จะเกิดของเขา
ครับ ครับ
ระบบนิเวศเขาสมบูรณ์สมดุลได้ภายใน15วัน
15 วันนี้สามารถจะ
ภายใน 15 วัน
มีระบบที่สมบูรณ์มีมดมี
มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์มีมดมีอะไรต่างๆมาอยู่ได้แสดงว่ามันไม่เป็นปฏิปักษ์
สัตว์ต่างๆที่อยู่บริเวณนี้เลย ครับ
ไม่เป็นเคมีจ๋าไม่เป็นเคมีจ๋า
เป็นธรรมชาติ วิธีการทำยากไหมครับอาจารย์ครับ
ง่ายที่สุดถูกที่สุดและดีที่สุดนั่นคือคอนเซ็ปต์ของเรา
ง่ายที่สุดถูกที่สุดและดีที่สุดนะคุณผู้ชม
อี3 ข้อเนี่ยมันไปขมวดกระชับอยู่ตรงคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถจริงๆเราต้องการจะสอนคนตนแลเป็นที่พึ่งของตนอาหารผ้ายาบ้านหรือการท่องเที่ยว
ครับผม
สามารถพึ่งตนเองได้ด้วยอัตตาหิอัตโนนาโถ
ครับผม
นิยามของอัตติ นิยามของอัตตาหิอัตโนนาโถบทขยายความอัตตาหิอัตโนนาโถพระอาจารย์ให้อยู่3คำก็คือ ง่าย ถูกและดี ดีตัวเองทำได้
ครับ
ดีของตัวเองอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นแต่ดีสำหรับเรา ถูกถ้ามันแพงเราทำไม่ได้
ครับผม
ถ้าถูกเราทำได้ ง่ายคือถ้ามันยาก เกินความสามารถของเราเราทำไม่ได้
ทำไม่ได้โอ้โห
แสดงว่าเอาตัวเองเป็นตัวตั้งอย่าไปอนุญาตให้คนที่ไม่ชอบเหมือนเรามาทำลายฝันของเรา
สุดยอดเป็นแนวคิดที่แยบยลมากทำให้เราได้เห็นเข้าใจถึงคำว่าอัตหิและอัตโนนาโถนะครับก็คือ พึ่งตัวเองดีที่สุดง่ายๆดีแล้วก็ ง่ายดี
แล้วก็ถูก
ถูกต้องถูกนะคุณผู้ชมถ้าแพงนี่คือ
ราคาถูก ถ้าแพงนี่
เรา ไม่ไหวเราไม่ไหวเราไม่ไหว
เราจะทำไม่ได้ มันก็จะเป็นแค่ฝันต่อไป
คลิปนี้ก็อาจจะให้ พระอาจารย์พูดประมาณนี้แต่ว่าคลิปต่อไปจะให้ทุกท่านได้ไปรู้ว่าวิธีการทำยังไงละเอียดการผสมปูนอัตราส่วนเท่าไหร่เส้นฟางใส่เท่าไหร่วิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะลาไปด้วยบรรยากาศด้านหลังน้ำตก เส้นฟางสร้างฝันปั้นศิลป์นะครับพระอาจารย์
ปั้นศิลป์
ครับลาไปก่อนครับทุกท่านครับ
เจริญพร